นะ
ตรงนี้เขายืดไงคะตรงช่วงนี้
ใช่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 
อืม อุ้มแล้วแบบว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
อ่ะใส่หัวแล้วใส่หัว
ในค่ะ
เออ
ชอบใส่หัวเลย
เหรอ
น้องปอนเมายัง
แม่บอกว่าเอาทำท่าพ่อเมาสิ แม่
เหรอ แล้วทำท่าทำไม
ชอบใส่หัวเลย ชอบทำ
เออ เออ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจำไปจนโตนะเออพ่อเราเมาเออ เออเออ เออ น่ะไปเอายางมาให้เล่นได้แล้วมั้งยาง
ทำไม
เออ
ทำไม
เออ
ฮะ
แปลกใจคนนี่แล้วเคยเอาออกไปบ้านนู้นบ้างไหมคะ
ก็ไปแต่ว่าไม่เคยได้ไปนั่นแหละ
เหรอนะ เขาแปลกคนนะ
เขาส่วนมากถ้าไม่เขาไม่เคยเห็นเขาก็จะมองเนี่ยส่วนมากนะ
เหรอ เหรอ
คือจะมองเดียวอะมองเขาแปลกหน้านะเขาไม่เคยเห็นจะมองจ้องอ่ะ
เออ เออ เหรอ
ชอบงั้นแหละ
มองหาคน
เออ
ถ้าใครเราที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเราจะมองจ้องเลย
อืม ก็ดีดีไม่งอแงเล่นได้อะไรได้ นะ กระแอมกระไออะไรล่ะคะ
ว่าไงคะ
เออ
ว่าไงจ๊ะ สาวน้อยท่าเรือ